มีกี่ตัวครับสวัสดีและสวัสดีไก่มีกี่ตัวครับ
เคล็ดลับดวงตา ลำไยต้องเกรซีเคร็ทเท่านั้นค่ะ
ปุ๊บปั๊บ โอ้โห สิบกว่าตัวป่ะ เดี๋ยวเราไปชมไก่กันนะ
แค่ไอเนี่ยมาเดอออนแอลเบิ่งบัดได้หัวใจสิ
ปล่อยอยู่ในป่า
ทักทายน้องเอ๋มิราในชุดแบบ ธรรมดาสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่ครับไม่ต้องบอกว่าเขาเป็นพระเอกได้เลยนะครับผมเป็นพระเอกได้เลยผมขอจองไว้แล้วแล้วเขาจะเล่นกีตาร์เก่งด้วยเดี๋ยวผมจะ ออกอัลบั้มให้เขาด้วยนะครับนี่เลยนะครับนี่ สวยหล่อคู่กันด้วยมาขอดูไก่เอ๋มิราหน่อย มันเขามาอยากแต่ว่ามันอบอุ่นเนี่ย โอ้ยซุ้มไก่อย่างดีเลยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย มันเป็นซุ้มไก่ที่ดีๆมากเลยนะฮะเอ๋มิราพา แฟนเพื่อนบอกว่าคือรอแถอาจารย์บื้ย เรายังไม่ปล่อยให้ เรายังไม่ได้เปิดตัวทางการนะครับเดี๋ยวเราจะ ผูกแขนเป็นทางการอยู่นะฮะ
มา นาฬิกาปลุกส่วนตัวของย่า
เนี่ย
ตรงเวลา
มันสายพันธุ์อย่างเนี่ยปุ๊บปั๊บ
สายพันธุ์พม่าครับผม
อันนี้สายพันธุ์พม่าได้มากี่เดือนแล้ว
ตัวนี้อายุ7 เดือนแล้วครับ
7 เดือนนะ
เป็นลูกเพาะครับ
โอเค โอเคครับผมมา คือดีแต่ว่าเป็น10 ตัวอันนี้เราเพาะขายด้วยไหมหรือว่าเราจะเพาะไอ้
พ่อของชนครับ พ่อไว้ถ้าชนครับ
เพาะไว้แต่ชนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่ไก่อันนี้เป็นแม่พันธุ์วะ
ครับผม
โอ้โห
บ่เฮ็ดหลายครับแต่เน้นคุณภาพ
ไม่เฮ็ดหลายแต่เน้นคุณภาพนะครับโอ้นี่เป็นไอเดียดีมากอันนี้เริ่มออกศึกได้บ้างหรือยัง นะ ออกศึกได้บ้างกี่ครั้งหรือว่าไอ้นี่ยัง
ตัวนี้ได้มา2ไฟแล้วครับ
2 ไฟชนะหมดไหมหรือว่า
ชนะหมดครับ
ว้ยชนะหมดตอนนี้ เท่าใดเนี่ยเท่าใดเนี่ยเขาให้เท่าใดแล้วเนี่ย จังมือแล้ว
ตัวนี้ยัง บ่ทันได้เปิดราคาครับแต่ว่า
ยังไม่ได้เปิดราคานะ
มีคนสนใจมาให้เราครับตัวนี้
ถ้ามีคนสนใจนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหคนดู450 คนแล้วนะครับตอนนี้การเปิดตัวปุ๊บปั๊บกับซุ้มไก่ของเอมิลาวันนี้นะครับผมไม่ได้เปิดง่ายๆนะครับผมมีงัวด้วยนะครับแสดงว่า เป็นคนที่ชอบทำการเกษตรแล้วก็เป็นคนที่มีทรัพย์สินอยู่ในบ้าน ดูดิ อันนี้พันธุ์พม่าแล้วอันนี้ล่ะ
พม่าเหมือนกัน
มีพันธุ์ทาพริกบ่ พันธุ์ทาพริกบ่เดี๋ยวเขาพาไปเอาเขาจะพาไปเอาเดี๋ยวเขาอยู่ตราดมาก่อนเนี่ย
<laughs> ครับ
จังหวัดตราดหรือท่าพริกเดี๋ยวผมมีพวกนะครับ เนี่ย อันนี้ก็พม่ากันบ่
ครับ
โอ้โห กว่าจะได้ตัวหนึ่งนี่มันกี่เดือนวะเนี่ยกว่าจะเป็นเพราะไอ้พวกนี้ก็ขายได้ใช่ไหมถ้าปกตินี่ก็พวกนี้เขาก็ซื้อมาเลยบ่
ครับ
มีตัวน้อยๆแน่ๆนะครับ ดูสิครับทุกๆคนครับผม มาครับผม มาไก่ครับผม แน่นอนไหมครับใน สกู๊ปพวกเรานะครับมันน่าสนใจตรงที่ว่ามันอยู่กลางเดือนมากครับ ผมอยากให้ขึ้นโดรนมากเลยนะเนี่ย โอเคถ้างั้นก็ทำนี่ไปก่อนนะคือมีแฟนรอแต่เนาะ มาทำตามมันนั้นเลยคนเลยนะฮะผมได้ feel ผมแล้ว ไปเปิดหัวมาเลยนะ
มาซ้ำห้อยบรรยากาศของความฮักบ่มีแนวมาเฮ็ดให้
โอเคครับผม
เสียหลัก
ผมลบมันวะ
ฮู้จัก กัน
บ่ต้องให้เห็นรถตัว ดูรถเขาครับ
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง
บ่เห็นรถเด้ เดี๋ยวคุ้มสิ้นเลย
สิพาไปนั่ง
รอระดับพระเอกเลยนะครับ เดี๋ยวได้ดู MV พระเอก แสดงโดย เอมิลาและน้องปุ๊บปั๊บนะฮะ400 ท่านสวัสดีครับผม
เด้อเดียงเด้อเดียงดัง อายุทั้งน้องอยู่ตลาด
หงอนตาดครับหงอนตาดเอาบ่
เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันดัง ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง
เหมาะดีกับ MV ครับผม
ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 
คือไปไกลแต่มึงบ่ได้ใส่ว่า
ตอนเฮาเด้อเดียงดัง
มาเลยครับโอเค มีกอดเอวนะพระเอกในชีวิตจริงนะครับ อันนี้พระเอก MV ในชีวิตจริง
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง
ทุกวันเขาต้องมาแบบนี้ เขาต้องมาเกียร์ไก่นะครับ
สิพาไปนั่ง
เขาต้องมาเกียร์ไก่นะ
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง
อยากดู MV เอกับแฟนโอเค แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อายุทั้งน้องอยู่ตลาด
น้องอยู่ตาลา ง
เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุก
เปลี่ยนกันนั่ง
ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง
บัวป่าแม่
ยามลมมัน
ยามลมมันทัง
มันทังมันทัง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 เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุทั้งน้องอยู่ตลาด เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันนั่ง
สัญญาณดีไหมครับนิตยาสุจาชารี
ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง
ผมบูมากลางป่า ถ้าผมเอารถอันนั้นผมมาเนี่ยมันสเกิร์ตผมพังหมดเลยเนี่ย
มันทัง
อันนี้ผมเอารถตู้มันสูงมานิดนึงนะ
ตอนเฮาเด้อเดียงดัง
สัญญาณดีครับผมจังหวัดเลยผาขาวครับ ท่ามกลางภูเขา จะมาทั้งไหนเป็นทั้งไหนเนี่ยมีแต่ป่าอ้อยกับป่ามันสำปะหลัง สวัสดีและสวัสดีนะทุกท่านนะสัญญาณบริษัทครับเอาบ่ สัญญาณเลยบริษัทบ่ วิวดีฮะสัญญาณชัดไหม สัญญาณชัดบ่ครับสัญญาณชัดบ่
You don't get that to what we like to do. Come bothering me.
ความสุขที่แท้จริงครับเอมิราครับผม กับคู่ชีวิตจริงเลยนะครับ พระเอกตัวจริง เอมิรากับพระเอกตัวจริงกับคอกไก่ เอมิรากับพระเอกตัวจริง มนต์รักคอกไก่ตี มนต์รักคอกไก่ตีฮะ มนต์รักเล้าไก่ชน มนต์รักคอกไก่ตีของเอมิรา ผมจะอยู่ไกลๆให้เขาให้ทำงานครับ วันนี้มาเก็บ ไลฟ์สไตล์ของเอมิรา แต่ละวันถ้าไม่ไปทำงาน ถ้าไม่ได้ไปถ่าย MV ไม่ได้ไป แสดง ซิทคอม ก็จะ sit down อยู่ที่นี่นะครับ เย่เย่มาก ชีวิตที่เรียบง่ายครับ ชัดเจนที่ลำปาง แชร์วนไป 400 ท่านครับ แชร์วนไป
อารมณ์บ่ดีคือหน้าตาบ่ต้องมาหาบ่อยากคุยมื้อนี้
มือนี่ติดตับเหียดแห้ง
ยิ่งคิดยิ่งโมโหยามโทรไปหาบ่อยากรับ
หนองบัวลำพูแล้วครับสวัสดีและสวัสดี
มีแต่จะหลับบอกอยากนอน
น้องเอ๋ก็คนหนองบัวลำพูนะครับ
แต่
อำเภอศรีบุญเรืองฮะ แต่ตอนนี้
สำนีกับตัวบอ
อยู่ที่ผาขาว
โทรศัพท์มือถือแพงหลายมีแต่ความลับ
ขอภาพนิ่งน้ำในอาจารย์ขอกงัว
ตัวตีบ่อยากบอกน้ำบอหรืออยู่กับไผคือยากหลายแท้อีพอ
เฮบ
มันเขียดกันเลยสิกงิกมันสูนกับเป็นสิกงิกผิดใจได้แต่สิกงิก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 ยามนั้นว่าเฮาสิกงิก
จักโตก็หาโตครับ ตอนนี้เขาให้ตัวละกี่หมื่นแล้วถ้าขนาดนี้ปั๊บ เขาขายกันอยู่ประมาณกี่หมื่น 50,000ป้าดเอาเงินไปตากแดดตัวละ50,000ตัวละ50,000ถ้าจนตัวแม่ก็จะแพง มีลูกพร้อมนะครับผม เขาก็มี แล้วก็อาชีพเสริมของเอมิลาครับ ก็คือต่ำหูกอยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าวันไหนไม่ได้ไปทำงาน เสริมสวยแล้วก็มาต่ำหูกที่นี่ด้วย
ถ้าตัวเนี่ยเอาไปนินจาบ่มีเวลาฮอดอะไร
ผู้ใดมาต่ำหูกอยู่ไหมแม่บอก ยาบอกว่า เลี้ยงมอนเลี้ยงไหมที่นี่ด้วยนะครับผมอุ้ย
สำนีกับตัวบอ
บ้านเขานี่ครบวงจร
ห่วงหลายมีแต่ความ
มอเตอร์ไซค์ที่เขาเข้ามานะครับ
สำนีกับตัวตี
ชีวิตของเขาติดดินและเรียบง่าย
บ่อยากบอกน้ำบอหรืออยู่กับไผคือบอกกล้าวิดีโอคอล
ติดดินและเรียบง่าย
มันเขียดกันเลยสิกงิกมันสูนกับเป็นสิกงิกที่ใจเลยแต่สิกงิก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 ยามนั้นว่าเฮาสิกงิกไผละเฮ็ดให้สิกงิกน้อยใจได้แต่สิกงิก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 โอ้ย
เฮบเฮบ ก้อยเนื้อก้อยเนื้อว่าท่าน บ้า ป่าอ้อยล้วนๆจากทุกๆคนอำเภอผาขาว
สำนีกับตัวตีสำนีกับตัวบอ โทรศัพท์มือถือห่วงไลมีแต่ความลับ สำนีกับตัวตีบ่อยากบอกน้ำบอ หรืออยู่กับไผคือบอกกล้าวิดีโอคอลมันเขียดกันเลยสิกงิกมันสูนกับเป็นสิกงิกพี่ใจได้แต่สิกงิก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 ยามนั้นว่าเฮาสิกงิกไผละเฮ็ดให้สิกงิกน้อยใจได้แต่สิกงิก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 มันเขียดกันเลยสิกงิกมันสูนกับเป็นสิกงิกพี่ใจได้แต่สิกงิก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 ยามนั้นว่าเฮาสิกงิกไผละเฮ็ดให้สิกงิกน้อยใจได้แต่สิกงิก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 โอ้ย
เดี๋ยวเราจะมาทำ MV ที่นี่ พระเอกตัวจริงของเอมิรา
มันเขียดกันเลยสิกงิก
พระเอกตัวจริงของเอมิรานะครับขอคนนั้นเลี้ยงวัวรออยู่นี่
มันสูนกับเป็นสิกงิก ใจได้แต่สิกงิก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 สิก
ขอยเบิ่งของงัวเนี่ยขอยบ่ได้อยู่มาโดนแล้ว
ยามนั้นว่า
อันนี้เอาตู้เย็นมา
ไผละเฮ็ด
เขาเรียกว่าตู้เย็นเลยบ่นั่น
ครับ
น้อยใจได้
ตู้เย็นจริงๆนะครับ อันนี้ตู้เย็นที่
ตู้เย็นมาไว้แต่ใส่หญ้าครับ
ตู้เย็น
มันเขียดกันเลย
วัวตัวนี้ต้องกินหญ้าเย็นด้วยนะครับ คือต้องแช่ตู้เย็นให้กินน้ำเย็นด้วยนะครับงัวตัวนี้ต้องกินน้ำเย็นๆนะฮะจะกินน้ำร้อนไม่ได้เพราะว่าวัวตัวนี้เป็นวัวหัวสูงนะฮะต้องกินน้ำเย็นนะฮะแล้วก็ต้องกินหญ้าที่เป็นแบบว่า
ใจได้แต่
vegetable ที่มาจากโลตัสที่มาจากห้างนะครับผมก็ต้องเอาใส่เนี่ยจะไปเกี่ยวหญ้าแถวนี้ไม่กินนะเพราะว่าเป็นวัวผู้ดีพูดง่าย <laughs> ใส่ตู้เย็นให้กินพร้อมไปนะครับอ้าวเดี๋ยวติดตามนะครับพระเอกตัวจริงของเอมิราเดี๋ยวเรามี MV น้องปุ๊บปั๊บนี่เป็นคนเล่นกีตาร์เก่งด้วย อยู่วงไหนอยู่วะปั๊บ บ่เคยเล่นขึ้นวงจริงจังหรือว่าลองเล่นแต่เอเล่นเสือ เป็นคนขี้อายด้วยแต่ว่างานนี้ต้องทำเพื่อเอด้วยครับจะต้องเป็นพระเอก MV แล้วก็ดีดกีตาร์ให้เอร้องเพลงต่อไปนะจ๊ะทุกๆคนนะครับนั่นใจเต้นตุบตับ ใจเต้นตุบตับแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับสำหรับเอมิราชาแนล สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม